แล้วก็ศึกษาธุรกิจจนมีความรู้สึกว่าเอ็มสตาร์เนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์ชีวิตผมได้นะครับหลังจากที่ผมเข้ามาศึกษาแล้วรู้สึกว่ามันใช่จริงๆนะครับผมใช้เวลาประมาณ 11 เดือนนะครับก็สามารถแตะรายได้หลักแสนนะครับ ตลอดเวลานะครับทำต่อเนื่องนะครับจนเดือนที่ 34 นะครับผมก็สามารถพิชิตรายได้เดือนละ 1 ล้านบาทนะครับผมก็มีรถในฝันนะครับรถคันแรกผมก็คือรถเบนซ์นะครับ E 200นะครับมูลค่านะครับเกือบ 4 ล้านบาทนะครับแล้วก็ได้รถในฝันนะครับ อาจจะเป็นรถในฝันของใครบางคนนะครับที่เรามีความรู้สึกว่า ในชีวิตหนึ่งเนี่ยก็อยากจะได้นะครับผมก็ได้รถสปอร์ตอีกหนึ่งคันนะครับก็คือรถ Porsche Cayman นะครับมูลค่านะครับเกือบ 9 ล้านบาทนะครับแล้วที่สำคัญก็คือบ้านในฝันอีกหนึ่งหลังนะครับมูลค่านะครับเกือบ 7 ล้านบาทบนเนื้อที่ 150 ตารางวานะครับแล้วก็หลังจากที่ผมมีโอกาสนะครับได้รถในฝันนะครับก็คือรถ Porsche Cayman นะครับได้บ้านอีกหนึ่งหลังนะครับจากเอ็มสตาร์นะครับแล้วที่สำคัญก็คือผมนะครับก็ได้ตอบแทนบุญคุณบุพการีของผมนะครับซึ่งในชีวิตหนึ่งผมไม่เคยคิดนะครับว่าผมจะทำได้เพราะว่าท่านเองเนี่ยดูแลเรามาทั้งชีวิตแล้วผมขอเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นตัวอย่างนะครับที่สามารถนะครับพิชิตรายได้เดือนละ1 ล้านบาทเนี่ยแล้วผมได้มีโอกาสได้ เอารายได้ที่ผมเคยได้เนี่ยนะครับมอบให้คุณแม่นะครับ1 ล้านบาทแล้วที่สำคัญนะครับภรรยาผมนะครับก็มีคุณแม่เหมือนกันนะครับผมก็มอบอีก1 ล้านบาทนะครับให้คุณแม่ของภรรยาผมด้วยเช่นกันนะครับผมว่านะครับวันนี้เราทำงานมาทั้งชีวิตแล้วนะครับเรายังไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตเลยนะครับแต่ถ้ามาที่เอมตาเนี่ยนะครับคุณจะได้ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเลยหลังจากที่คุณประสบความสำเร็จครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับพ่อแม่เพื่อนๆนะครับที่ยังมีฝันยังมีแรงบันดาลใจอยู่นะครับ และมีเป้าหมายในชีวิตนะครับผมเชื่อนะครับเอมตานะครับอาจจะตอบโจทย์ชีวิตทุกท่านได้นะครับลองเปิดใจเข้าศึกษาในระบบของพวกเราดูนะครับผมเชื่อความสุขทุกสิ่งจะเป็นจริงที่เอมตาครับสวัสดีครับ
แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ เป็นพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่ผมเคารพนับถือมากๆเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับ ท่านเองมีรายได้เดือนหนึ่งเกือบ3 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ก็มากที่สุดในบริษัทเอ็มสตาร์เน็ตเวิร์กเลยนะครับ ก็เป็นระดับ Crown Emerald Star นะครับ คุณนิธิโรจน์และคุณพรพินันท์เสรีตระกูลชัยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนิธิโรจน์ศิริกุลชัยครับ
ค่ะดิฉันพรพินันท์เสรีตระกูลชัยค่ะ
ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ เคยทำงานประจำนะครับถึง 5 ปีครึ่งด้วยเงินเดือนเพียงแค่ 7,000 บาทนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถตอบโจทย์ชีวิตได้นะครับ ในงานที่เราชอบงานที่เราสนุกงานที่ถนัดนะครับ ผมเคยได้เพียงแค่ 7,000 บาท เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อน แต่งานธุรกิจเอ็มสตาร์นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยชอบแล้วไม่เคยถนัด แล้วก็ไม่เคยสนุกกับมันนะครับ แต่วันหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะพิชิตรายได้ถึงเดือนละ 3 ล้านบาทนะครับ จากวันแรกนะครับที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจเครือข่าย เราก็เพียงได้แค่หลักร้อยบาทนะครับ แต่ว่าในการที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจเอ็มสตาร์ในวันแรกเนี่ยจากจุดเริ่มต้นเลยครับ เราเห็นบริษัทที่มีความมั่นคงสูงนะครับ สินค้าที่หลากหลายครับ แผนรายได้ที่จ่ายโปร่งใสยุติธรรมครับ วิสัยทัศน์ในการบริหาร และที่สำคัญมีตัวอย่างความสำเร็จจริงครับ เราก็เลยตัดสินใจทำในเดือนพฤษภาคมปี 50 นะครับ ด้วยพิชิตรายได้เดือนแรกที่ 50,000 บาทนะครับ ถัดจากนั้นเพียงแค่ 4 เดือนกันยา 50 เราก็พิชิตรายได้ที่ 200,000 บาทนะครับ แล้วก็กรกฎาคม 51 เราพิชิตรายได้ที่ 2 ล้านบาทครับ แล้วก็เราก็เพิ่มขึ้นมาเป็น2ล้าน5 2ล้าน7แล้วก็2ล้าน8แล้วก็3ล้านบาทนะครับ ต่อเนื่องนะครับ รายได้รวมๆทั้งหมด 37 เดือนที่เราได้รับจากธุรกิจเอ็มสตาร์ทั้งหมด 53 ล้านแล้วนะครับ เราก็มีสิ่งที่ได้รับธุรกิจจากธุรกิจเอ็มสตาร์นะครับก็คือมีรถ E-Class นะครับ รถเบนซ์ E-Class 1 คัน มูลค่า3ล้าน7แสนบาทนะครับ รถ S-Class นะครับ มูลค่า7ล้าน6แสนบาทนะครับ บ้านในฝันนะครับที่เราเคยใฝ่ฝันไว้ก็คือมูลค่าถึง 15 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเราซื้อบ้านเพิ่มนะครับ เป็นคฤหาสน์ในฝันนะครับ มูลค่า 80 ล้านบาทที่หมู่บ้านแกนคริสตัลนะครับ ผมเป็นสิ่งหนึ่งที่ เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเราจะทำได้ เพียงแค่เราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ จากความเชื่อมันก็เลยเปลี่ยนเป็นพลังของความศรัทธา ความเชื่อมีตัวตนครับ ความคิดมีตัวตนครับ ถ้าเราเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองนะครับ ว่าเราทำได้ เราจะเป็นคนหนึ่งที่ทำได้เหมือนกันนะครับ เชิญคุณพรหมินันท์ครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับหลาย ๆ ท่านที่อาจจะคิดว่าฉันไม่เก่ง ฉันไม่ถนัดนะคะ ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ m s เนี่ยเรามีโรงเรียนมี center นะคะของผู้นำแต่ละท่าน แล้วก็มีระบบการเรียนรู้ในคอร์ส The Winner นะคะที่ทำให้นำให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จโดยอย่างง่ายดายนะคะอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะตั้งแต่เข้าธุรกิจ m s เนี่ยนะคะในเดือนพฤษภาคมปี 50 เนี่ยก็ตัดสินใจเข้าเรียนคอร์ส The Winner นะคะในรุ่นที่ 11 นะคะผ่านมานะคะจนกระทั่งคอร์สปัจจุบันเนี่ยรุ่นที่ 42 นะคะเราก็ทำให้เรามีรายได้นะจากธุรกิจ m s ถึง 3 ล้านบาทด้วยกันนะคะก็อยากจะบอกทุกท่านว่าจริงๆแล้วเนี่ย m s นะคะเป็นเครื่องมือที่สามารถเปลี่ยนแปลงและพลิกชีวิตกับทุกคนได้นะคะอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่มีความฝันว่า สักวันหนึ่งอยากจะทำให้คุณแม่นะคะแล้วก็คุณแม่ของคุณนิโรธกับคุณพ่อคุณนิโรธเนี่ยมีความสุขนะคะด้วยเครื่องมือที่ m s Network เนี่ยเราสามารถนะคะพาคุณแม่นะคะไปท่องโลกกว้างกับเราได้ทุกทริปเลยค่ะก็อยากจะบอกทุกท่านว่าถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่จะกล้าและพร้อมลงมือทำให้กับคนที่ท่านรักนะคะก็อยากจะบอกว่าถ้าท่านเลือกเครื่องมือ m s Network นะคะดิฉันเชื่อมั่นอย่างยิ่งเลยว่าภายใน1ปีนี้นะคะความสุขของท่านความสุขของคนที่ท่านรักนะคะก็จะกลายเป็นจริงได้ด้วยเครื่องมือที่เรียก m s Network นะคะเพราะว่าความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่ m s ค่ะ
ถ้าวันนี้คุณทำในสิ่งที่คุณเคยทำนะครับ คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณเคยได้ แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ในสิ่งคุณที่คุณไม่เคยทำก็คือธุรกิจ M Star Network คุณก็จะได้สิ่งที่คุณไม่เคยได้เช่นกัน ผมทำได้คุณทำได้ครับ และพบกันที่ความสำเร็จครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่ได้ฟังประสบการณ์ทั้งหมดของผมแล้วก็ของเพื่อนๆที่ผมแนะนำให้หลายๆคนทุกคนรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับถ้าทุกคนที่ฟังวันนี้นะครับยังรู้สึกว่าธุรกิจนี้ไม่น่าสนใจแล้วก็ไม่คุ้มค่าผมอยากให้ทุกคนนะครับ stop แล้วก็หยุดการดูซีดีแผ่นนี้ได้เลยแต่ถ้าทุกคนนะครับรู้สึกว่ามันน่าสนใจ คุณรู้สึกว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตคุณได้นะครับผมอยากให้คุณเนี่ยดูต่อนะครับตั้งใจที่จะดูต่อนะครับอีก20นาทีที่เหลือนะครับผมเองนะครับจะแนะนำให้คุณรู้สึกว่านะครับธุรกิจเนี่ยนอกจากมันน่าสนใจมันคุ้มค่าแล้วมันยังง่ายด้วยที่มันง่ายนะครับเพราะเรามีระบบในการช่วยให้คุณนะครับประสบความสำเร็จได้นะครับก็อยากจะพาคุณนะครับไปลองดูนะครับที่ center ของผมนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่คุณสามารถใช้ในการสร้างธุรกิจแล้วก็ไปดูระบบสื่อของผมนะครับที่จะช่วยให้คุณนะครับสามารถ Copy เรียนรู้แล้วก็เลียนแบบได้อย่างง่ายๆนะครับลองตามไปดูกันเลยครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออฟฟิศของโคโวกรุ๊ปนะครับ การที่คุณดูถึงตรงนี้ต่อ หรือการที่คุณตามผมมาเนี่ยแสดงว่าอย่างน้อยๆคือคุณเริ่มรู้สึกสนใจการสร้างธุรกิจนี้นะครับ ยังไงตรงนี้เนี่ยผมจะอธิบายตรงเนี้ย ระบบของผมง่ายๆนะครับ ให้คุณได้ฟังว่าถ้าคุณเชื่อในระบบของเรานะครับ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้
ถึงตรงนี้นะครับก็คงอยากจะแนะนำกลุ่มของผมอย่างเป็นทางการนะครับกลุ่มของผมชื่อว่ากลุ่มโคกรุ๊ปนะครับซึ่งในปี 2008 นะครับเราเคยนะครับประกวดรางวัล Super Center of the Year นะครับของบริษัท M Star Network แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือตรงนี้เป็นการการันตีนะครับว่าระบบของเราเนี่ยได้รับการยอมรับจากบริษัทด้วยนะครับทีนี้นะครับ Why System ทำไมต้องมีระบบด้วยผมอยากจะบอกนะครับว่าในธุรกิจเครือข่ายจริงๆไม่ยากเลยนะครับที่คุณจะประสบความสำเร็จหากคุณได้เริ่มต้นอย่างถูกวิธีแล้วในธุรกิจ M Star นะครับผมสามารถกล้าบอกคุณได้นะคุณสามารถมีรายได้ 100,000 บาทนะครับภายในเวลา 4-12 เดือนได้ถ้าคุณเริ่มอย่างถูกต้องนะครับ ทีนี้ถามว่าอะไรคือคำว่าระบบนะครับนิยามของคำว่าระบบง่ายๆคือระบบคือการใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพนะครับอย่างเป็นระเบียบเครื่องมือนะครับผมกำลังหมายถึงสื่อแล้วก็รอบประชุมนะครับซึ่งนะครับถ้าวันนี้ในทุกๆอาชีพนะครับถ้าเขามีนะครับระบบที่ดีเนี่ยผมเชื่อว่าเขาสามารถทำรายได้มหาศาลหลักแสนหลักล้านได้นะครับทีนี้ผมกำลังถามทุกคนนะครับว่าทุกคนเนี่ยถ้าคิดถึงอาชีพครูบาอาจารย์นะครับทุกคนคิดว่าครูบาอาจารย์เนี่ยสามารถทำรายได้ได้มากน้อยขนาดไหน อาจจะหลักหมื่นหรือหลักแสนก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะครับทุกคนรู้จักนะครับอาจารย์ที่มีได้หลักล้านหรือเปล่าครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับว่าถ้าเรามี system ที่ดีนะครับอาชีพอาจารย์ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถทำได้มหาศาลเป็นหลักร้อยล้าน10 ล้านอย่างเช่นอาจารย์ท่านนี้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักนะครับถามว่าอาจารย์ท่านนี้เนี่ย ผมเชื่อว่านะครับ ท่านสอนดีมากๆเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ผมจะไม่เคยเรียนกับท่านก็ตามนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยถามว่านะครับทำไมถึงมีรายได้มหาศาลเพราะเชื่อว่านะครับอาจารย์ท่านเนี่ยท่านสอนโดยใช้ระบบสื่อสามารถสอนได้ทั่วประเทศนะครับทั้งที่ท่านเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปปรากฏกายในสาขาบางสาขาเลยก็ได้เลยเหมือนกันนะครับทีนี้นะครับอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ สามารถทำได้มหาศาลอยู่แล้วนะครับก็คืออาชีพแพทย์แต่ก็เชื่อว่าแพทย์นะครับท่านนี้เนี่ยน่าจะมีรายได้มหาศาลมากกว่าแพทย์หลายๆคนเป็นเพราะว่าท่านเนี่ยนะครับมีสาขาหลายสาขาแล้วถามว่านะครับทำไมคนหลายๆคนเนี่ยถึงเชื่อมั่นในการเข้าสาขาของคลินิกแห่งนี้นะครับที่เป็นคลินิกเสริมความงามก็เพราะคลินิกแห่งนี้นะครับเชื่อว่ามีระบบนะครับในการ training เนี่ย staff เนี่ยทั่วประเทศที่ถือว่ามีคุณภาพมากๆเลยเพียงแค่เราเห็นนะครับแบรนด์คลินิกแห่งนี้นะครับเราก็มั่นใจในคุณภาพของการ training staff ก็คือ training แพทย์ในตรงนั้นได้ ทีนี้เข้าใจหรือยังครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีระบบที่ดีนะครับคือเราจะมีรอบประชุมที่ดีและเราจะมีสื่อที่ใช้เนี่ยอย่างมีคุณภาพนะครับซึ่งแม้กระทั่งในอุตสาหกรรมธุรกิจที่เหมือนกันนะครับ อย่างเนี้ยร้านสะดวกซื้อ2ร้านนี้นะครับวันนี้สมมุติถามว่านะครับเพื่อนๆที่กำลังดูซีดีแผ่นนี้เนี่ยต้องการจะซื้อสินค้าสักชิ้นหนึ่งนะครับอยากจะซื้อแชมพูสักขวดหนึ่งซื้อซอสมะเขือเทศสักขวดหนึ่งนะครับแล้วเพื่อนๆก็กำลังจะเดินไปเดินไปเดินไปนะครับเพื่อนๆเห็นร้าน2ร้านนี้นะครับระหว่างร้านยงกิมฮวดของคุณยายท่านนี้กับระหว่างร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับถามว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกเลี้ยวเข้าร้านไหนซึ่งผมเชื่อนะครับว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็คงมีคำตอบในใจอยู่แล้วว่าเราคงเลือกร้านที่เราคุ้นเคยมากกว่านะครับซึ่งแน่นอนครับระบบการจัดการที่ต่างกันการสร้างแบรนด์ที่ต่างกันความคุ้นเคยของผู้คนที่เห็นที่ต่างกันมันก็สามารถทำให้ธุรกิจที่ขายสินค้าและก็บริการเหมือนกันเนี่ยอาจจะเรียกว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงก็ได้